And of course, I want to also acknowledge uh, Doctor Buapan, uh, the project leader, um, and all of the many people who've come out here today, um, distinguished guests, um, uh, just people active in their community and citizens. Um, U S A I D is just delighted to have a chance to play uh, a small supporting role in this effort of the uh, O A G to extend its outreach, um, its interaction with the community, um, talk about its mandate, um, and this is an aspiration of U S A I D because we share with you uh, in Thailand a strong belief in the importance of government oversight, um, strong citizen engagement, and supporting the Sapan program is a way for us to extend that shared value. Um, it's been delightful to participate in what is now my third open house event. It's just been an extraordinary effort, and there's, it's fun to see so many young people come out um, who are interested in this topic. Um, and, uh, you know, I just want to extend the gratitude.
ลีลาวชิโรภาส ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ดรพงศักดิ์ ตั้งวานิชพงษ์ มิสเตอร์คริสโตเฟอร์ เชฟเฟอร์ ผู้แทน ยู เอส เอ ไอ ดี ท่านหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวสิริพรเติมทอง ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบพิเศษ ภาครักษาราชการแทนผู้ตรวจเงินแผ่นดินภาคเจ็ดในนามของข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน รักษาราชการแทนผู้ตรวจ ผู้ตรวจผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาค
ร่วมมือจากประชาชนและทุกภาคส่วน ในการเรียนรู้รู้รักเงินแผ่นดิน ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะท่านรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะคะรักษาราชการแทนผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสนะคะรวมถึงท่านสิริพรเติมทอง
เนี่ยหลายคนก็จับจ้องเหลือเกินว่าใช้เงินแบบไหนนะครับวันนี้ไม่ทราบว่าท่านจะอธิบายเรื่องการใช้เงินหรือว่าจะยังไงไม่ทราบนะครับเรียนเชิญท่านดรพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์ครับนายกอบจขอนแก่นครับ อีกสองท่านนะครับเราจะเชิญนักวิชาการ ที่อยู่ในกำหนดการแล้วก็จริงๆโครงการนี้เนี่ยทาง ยู เอส เอ ไอ ดี เนี่ยองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าถูกมองในด้านค่อนข้างลบ อบตเนี่ยก็มีความหมายว่า ทราบไหมฮะอบตหมายความว่าไงครับ อบตท่านท่านนายกรู้สึกน้อยใจไหมถ้ามีคนพูดว่าอบต หมายถึงอะไรท่านท่านท่านเคยได้ยินไหมฮะ อบตคืออมทุกบาททุกสตางค์ ท่านรู้สึกยังไงไหมเดี๋ยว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 ให้นะเดี๋ยวให้ท่าน อาจารย์อาจารย์แหม่ม ผมเรียกอาจารย์แหม่มนะฮะเราก็เห็นหน้ากันอยู่บอกว่าว่าคอร์รัปชันเป็นวัฒนธรรมแล้วตกลงอบจขอนแก่นเป็นวัฒนธรรมหรือเปล่าครับในเรื่องของการคอร์รัปชันเรื่องอะไรที่เป็นวัฒนธรรมหรือยังครับ
ครับ วันนี้ดีใจครับที่ได้มาร่วมเสวนาในวันนี้นะครับก็อยากกลับเรียนว่า ปัญหาสภาวะเศรษฐกิจนะครับสังคมมันสารวันเตี้ยลงเรื่อยๆนะครับเศรษฐกิจแย่ก็อยากเรียนว่าผมมองดูแล้วมันมีปัญหาใหญ่ๆอยู่สี่ปัญหา ปัญหาที่หนึ่งก็คือปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชน ปัญหาที่สองก็คือปัญหายาเสพติด นะครับที่บ่อนทำลายเศรษฐกิจและสังคมไทย ปัญหาที่สามก็คือปัญหาความแตกแยก ของพี่น้องประชาชน ของฝ่ายการเมืองจนมีคณะกรรมการปรองดองขึ้นมา อย่างที่เราได้ยินข่าวจากงานหนังสือพิมพ์แล้วก็ทีวีและปัญหาสุดท้ายที่เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศชาติเราก็คือปัญหาทุจริตคอร์รัปชันสี่ปัญหาใหญ่ๆนี้ผมว่าเป็นบ่อนทำลายเศรษฐกิจและสังคมไทยให้ถดถอย นะครับ เมื่อกี้นี้ผมอยากกราบเรียนว่าอย่างที่อาจารย์แบบบอกว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมีการพูดในวงสังคมไทยบอกว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณี ผมอยากกราบเรียนว่าผมแอนตี้ในเรื่องนี้มากนะครับเพราะอะไร
นี่กล้ากล้ากล้าอย่างที่นักวิชาการเลยนะเออ
ครับผมเปล่าผมแอนตี้ไม่ใช่อาจารย์แบบนะฮะคือ
อันที่ความคิดนี้
ความคิดนี้ของสังคมไทยที่บอกว่าการที่ผู้มีอำนาจนะครับไปเรียกรับผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการเรียกรับผลประโยชน์จากโครงการต่างๆหรือการโยกย้ายถ่ายโอนนะครับการเข้ารับตำแหน่งเขาบอกว่ามันเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรม ผมอยากกราบเรียนว่าคำว่าวัฒนธรรมประเพณีคืออะไร นะครับไปเปิดพจนานุกรมราชบัณฑิตสถานนะครับเปิดดูเขาบอกว่าวัฒนธรรมประเพณีก็คือสิ่งที่ดีงามที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนไอ้เรียกรับผลประโยชน์มันจะเป็นแบบวัฒนธรรมได้ยังไงเราต้องเรียกว่าวงจรอุบาท นะครับลองใช้คำว่าวงจรอุบาท เราต้องตรานะว่านี่คือวงจรอุบาทนะครับเราต้องสร้างวัฒนธรรมที่เด่นดีในองค์กรของเราผมก็อยากกราบเรียนว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในประเทศไทยเรามี เจ็ดพัน กว่าแห่งนะครับเพราะฉะนั้นแห่งที่ดีก็มีแห่งที่ไม่ดีก็มีแต่ผมอยากกราบเรียนว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นงบประมาณน้อยมากนะครับปีนี้ก็ได้รับประมาณแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับของรายได้ของรัฐบาลสองสอง สองล้านล้านบาทนะครับเป็นจำนวนเงินน้อยนิดมากและแต่ละอบตแต่ละเทศบาลแต่ละอบจแต่ละแห่งโครงการเล็กๆนิดเดียวถ้าไปเทียบกับโครงการบิ๊กโปรเจกต์ของส่วนกลางส่วนภูมิภาคเนี่ยน้อยมากและผมอยากกราบเรียนว่าไม่ใช่ว่าผมอยู่ท้องถิ่นแล้วมามาเข้าข้างท้องถิ่นนะครับผมบอกอยากกราบเรียนว่าการกระจายอำนาจสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นผมว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าท้องถิ่นนั้นมีองค์กรตรวจสอบมากมายหนึ่งสภา นะครับสองประชาคมท้องถิ่นต้องมีประชาคมเข้ามาร่วมกิจกรรมในทุกเรื่องไม่ว่ากระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตรวจรับต่างๆสามสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับผ่านกระบวนการสามอย่างผ่านการการก่อนการกลั่นกรองสามขั้นตอนแต่ส่วนภูมิภาค ส่วนส่วนภูมิภาคส่วนกลางมีแค่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตรวจสอบแต่ฝ่ายเดียวเพราะฉะนั้นไอ้มีข่าวขึ้นอยู่เรื่อยๆว่าอบตนั้นเทศบาลนี้อบจนี้มีปัญหาเพราะว่านั่นคือความเข้มข้นของการตรวจสอบยิ่งเป็นข่าวมากยิ่งยิ่งแสดงให้เห็นว่ามีการตรวจสอบกันอย่างเข้มข้นถือว่าได้ผล
ครับ
นะครับบางแห่งถึงกับยิงกันตายอยู่ในสภาก็มี นะครับผมว่าเรื่องเข้มข้นนะฮะว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีกับไอ้ที่ได้งบประมาณมา
เข้มข้นเกินไป ครับ
เก็บเงียบเลย ภาษาบ้านเราเรียกว่ากินเงียบ กินเงียบนะครับของท้องถิ่นยังมีป้ายโครงการแสดงให้เห็นว่าถนนกว้างยาวเท่าไหร่หนาเท่าไหร่บริษัทไหนทำนะครับใครเป็นกรรมการตรวจรับบริษัทไหนเป็นผู้รับจ้างนี่คือของท้องถิ่นผมว่าเป็นการเปิดเผยข่าวสารข้อมูลนะครับให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบตามพระราชบัญญัติข่าวสารข้อมูลปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ครับ ครับ
นะครับผมอยากเรียนว่า พวกเราทุกคนนะครับที่มาในวันนี้นะครับก็ จะมาพูดในสิ่งที่ดีเพื่อให้ประเทศไทยเราเจริญก้าวหน้านะครับคำว่ารัก เงินแผ่นดินนั้นก็ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็บอกท่านได้ตรัสว่าเงินแผ่นดินนั้นคือเงินของประชาชนคำว่ารักเงินแผ่นดินนะครับคำว่ารัก ก็คงจะหมายถึงว่าการรู้จักระมัดระวังไม่ประมาทในการใช้จ่ายเงินของแผ่นดินหรือเงินของประชาชนเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายเงินของประชาชนที่เราใช้จ่ายไปซึ่งสำนักงานตรวจเงินสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับก็ไปตรวจสอบตาม หน่วยราชการต่างๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆเพื่อให้การใช้จ่ายเงินเป็นไปตามระเบียบข้อกฎหมายก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าจิตสำนึกนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่านะครับจิตสำนึกของผู้บริหารของข้าราชการนั้นมีความสำคัญนอกจากการทุจริตแล้วนะครับการรั่วไหลอีกอย่างหนึ่งก็คือ สาธารณูปโภคสำรวการอันนี้รั่วไหลไม่ใช่น้อย การใช้ไฟใช้น้ำใช้กระดาษใช้น้ำมันรถใช้อะไรอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ควรที่เราจะมานำมาสร้างจิตสำนึกแล้วก็ให้คนในวงการของทางราชการ องค์กรปกครองส่วนส่วนท้องถิ่นได้ตระหนักว่านั่นคือเงินของแผ่นดินเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับอยากจะให้มีจิตสำนึกว่าสำนักงานทำที่ทำงานของเราก็เปรียบเสมือนบ้าน
ครับ
ถ้าเราออกจากบ้านเราต้องตรวจดูว่าแอร์ปิดหรือยังว่าไฟปิดหรือยังถ้าออกจากสำนักงานช่างหัวมันไม่ใช่เงินกูกูไม่ได้จ่ายหลวงจ่ายสำนักงานจ่ายอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้อง
อืม ครับ ครับ
นะครับจิตสำนึกเป็นเรื่องสำคัญทำอย่างไรเราจะสร้างจิตสำนึกนะครับข้าราชการนะครับพนักงานว่าสำนักงานของเราก็คือบ้านของเรา
ครับ
นะครับท่อประปาแตก ก๊อกน้ำรั่ว
อืม
เห็นแล้วก็เฉย
อืม
ถ้าอยู่บ้านรีบหาช่างมาซ่อม
ครับ
แต่ที่สำนักช่างหัวมัน
เงินหลวง
เงินหลวงทั้งนั้นอันนี้ก็คือจิตสำนึกอย่างหนึ่งว่า
อืมครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้ก็รั่วไหลไม่ใช่น้อยนะครับนี่คืออยากสร้างจิตสำนึกว่าเราควรที่จะต้อง
ครับโอเค
รักเงินแผ่นดินนะครับโดยเฉพาะผู้บริหารบางแห่งตื่นเช้ามาต้องสั่งให้ผู้ให้ให้ลูกน้องต้องไปเปิดแอร์ตั้งแต่เช้า
ครับ
ยันเย็นตัวเองไม่เข้ามาเลยเปิดฟรีทั้งวันเลย
ครับ แต่ไม่ใช่ที่อบจ
ที่อบจเนี่ยผมจะสั่งไว้
ครับ
ผมอันนี้เรื่องจริงนะครับผมจะสั่งไว้ว่าห้ามเปิดแอร์เปิดไฟ
ครับ ครับ
ถ้าผู้บริหารจะเข้าไปในสำนักงานจะบอกล่วงหน้าห้านาที
ครับ
ให้เปิดแอร์ไว้ เพราะอากาศมันร้อนมากช่วงนี้สี่สิบองศา
ครับ
หลังจากที่เดินออกจากห้องบอกไปปิดแอร์ปิดไฟทั้งหมดเลยนะห้อง เป็นอย่างนี้ผมไปเห็นมาหลายแห่งนะครับเปิดทั้งวันทั้งคืน
ครับ
นะขนาดผู้บริหารยังเป็นอย่างนี้เลยแล้วผู้ใต้บังคับบัญชาจะเป็นยังไง
ครับ
คำกล่าวคำหนึ่งเขาบอกว่า ตัวอย่างที่ดี ดีกว่าคำสอนเพราะฉะนั้นผู้บริหารต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างแก่แก่ผู้ใต้บังคับบัญชาอันนี้เรื่องจริงครับ
อืม ครับโอเคครับผมมือก็ได้นะครับ
ครับ
ผมเห็นนั่งอยู่อบพวกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเลยเสียดายท่านผู้ว่าไม่มา
งบอุดหนุนเฉพาะกิจ
เออ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะใช้คำว่าอุดหนุนเฉพาะกิจเพราะว่าการที่ทางกระทรวงทบวงกรมสั่งลงมาให้ทำเฉพาะกิจก็คือบังคับให้ทำจริงๆมันน่าจะเป็นงบอุดหนุนทั่วไปซึ่งซึ่งจะทำให้ท้องถิ่นสามารถคิดเองทำเองได้
อืม ครับ
เฉพาะกิจก็คือบังคับให้ทำนะครับซึ่งงบนี้ก็
อืม
อย่างเราเห็นเห็นนะครับ ว่าจะมีการ ผ่านงบประมาณมาทางกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม
จะเป็นสายทาง รัฐมนตรีนักการเมืองอะไรต่างๆนะครับ
อะไรที่มันอึดอัดท่านไม่ต้องพูดก็ได้นะเอาแบบสบายๆ
อันนี้มาครับผมพูดเลยผมพูดเลยผมไม่ได้กลัวเราก็เอาความจริงมาว่ากันนะครับในเวทีเสวนาเสวนาแล้วพูดความจริง
ครับผมครับผม ครับผม ครับ อันนี้วิชาการวิชาการ
นะครับว่ามีการผ่านงบมาทาง ทางกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นใครไปวิ่งเต้นได้นักการเมืองคนไหนไปวิ่งเต้นตรงนั้นนะครับผ่านงบประมาณลงมาตาม ตาม เทศบาลอบตองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับ
หรือบางแห่งผ่านไปทางอำเภอก็มีงบฟื้นฟูตอนนี้ผ่านไปทางอำเภอทางปกครองก็มีเยอะนะครับผมอยากกราบเรียนว่าถ้าหากผ่านงบลงมาทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะฮะระบุว่าขอนแก่น
ครับ ครับ วงเล็บวงเล็บวงเล็บขอนแก่น
นะครับผมเรียกว่าขอนแก่นท่านครับเราก็มีกระบวนการในการ ทำงานนะครับมีกฎมีระเบียบนะครับมีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างถูกต้องตามระเบียบมีกรรมการตรวจรับ
ครับ
นะครับ ซึ่งผมก็ตักเตือนฝ่ายข้าราชการว่าเราอย่าไปเสี่ยงในเรื่องนี้
ตักเตือนนี่
นะครับเสียเงิน
มันก็มีเหมือนกันใช่ไหม
ก็ก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าเราจะต้องตักเตือนกันอยู่ประจำเวลาประชุมก็คุยกันอยู่ประจำว่า
ครับผม ครับ
เงินงบทุกบาททุกสตางค์ต้องทำให้ให้ตรงตามสัญญาจ้างตรงตามสเปคทุกอย่าง
ครับ
นะครับงบแต่จริงๆก็งบไม่เยอะนะฮะโครงการไม่กี่บาทแต่ว่าเราจะไม่กี่บาทแต่ก็สามารถทำให้เราถูกสอบสวนได้
ครับ
ทำให้เราถูกลงโทษทางวินัยได้มันจะเกี่ยวพันไปถึงอนาคตทางราชการเพราะว่าคุณเป็นคนตรวจรับงาน
ครับ อืม
เป็นช่างควบคุมงานคุณอย่าเอาชีวิตราชการคุณไปเสี่ยงกับเรื่องเหล่านี้
ครับ ครับ
เพียงแค่เห็นผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆชีวิตราชการคุณจะแย่ถึงกับติดคุกด้วยนะครับต้องคดีอาญาคดีแพ่งด้วยเราจะตักเตือนข้าราชการเราตลอดเวลา
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของเราจะ ผิดพลาดน้อยมาก
ครับ
นะครับผิดพลาดน้อยมากนะครับแล้วก็สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินก็ไปตรวจบ่อยมาก
ใช่ไหมครับ
นะครับเราเราเราถือว่าเป็นการไปช่วยเหลือพวกเรา
ครับโอเคประเด็นมันเป็นประเด็นต่อเนื่อง
นะครับในในใน
รักษาการ ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะครับท่านพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสนะครับท่านที่สองนะครับท่านนายกอบจขอนแก่นดรพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์ท่านที่สามนะครับรองศาสตราจารย์ดรสุภวัฒนากรวงศ์ธนวสุนะครับท่านคณบดีคณะคณบดีวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นและท่านที่สามก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดรบัวพันธ์พงษ์ภักดินนะครับท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มวิจัยความอยู่ดีมีสุขและการพัฒนาอย่างยั่งยืนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับตอนนี้เราอยู่บนเวที เราดำเนินรายการแล้วมาบ้านแล้วนะครับไหนๆวันนี้มีหลายคนที่ไม่ใช่คนสตงมีใครอยากจะระบายความในใจไหมครับไหนๆมาแล้ว
จริงๆแล้วนะครับ ผมบอกว่าการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันนั้น มันต้องสร้างจิตสำนึกที่ดีและมีการสร้างระบบนะครับระบบบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีที่เรียกว่า Good Governance ถ้าหากหน่วยงานต่างๆนำไปปฏิบัติผมว่ามันจะเกิดผลดีในการที่ป้องปรามการทุจริตคอร์รัปชันนั่นก็คือหลักธรรมาภิบาล หกข้อหกหลักนั่นก็คือหลักที่หนึ่งก็คือหลักนิติธรรม หลักที่สองก็คือหลักคุณธรรม หลักที่สามคือหลักแห่งความโปร่งใส หลักที่สี่คือหลักแห่งการมีส่วนร่วม หลักที่ห้าก็คือหลักแห่งความรับผิดชอบ หลักที่หกก็คือหลักแห่งความคุ้มค่า นะครับหกหลักนี้ถ้าหากว่าทุกส่วนราชการนำไปปฏิบัติก็จะเกิดผลดีในการที่จะรณรงค์ป้องปรามทุจริตคอร์รัปชันได้ครับ
โอเคครับ ไม่มีต่อนะครับเวทีนะครับท่านนายกพงศักดิ์นะครับท่านรอง ท่านรองพิเชษฐ์ ทองพิสิทธิ์นะครับอาจารย์ดรบัวพันธ์พงษ์ภักดีนะครับ อาจารย์ดรแหม่มนะครับเป็นผู้วิทยากร สุดท้ายก็ผมคิดว่านี้การเสวนาก็คงจะได้เนื้อหาสาระแล้วก็ ติดตามรับชมได้ทางโฮมทีวีซึ่งก็จะเผยแพร่ในเคเบิลท้องถิ่นด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในห้องประชุมนี้ทุกท่านนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ทั้งสี่ท่านนะคะรวมถึงผู้ดำเนินรายการเสวนาในวันนี้ด้วยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็สาระประโยชน์กับเรานะคะก็เชื่อว่าหลายๆท่านที่นี้นะคะ คงได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ได้ตอบนะคะข้อสงสัยนะคะที่ได้ถามเอาไว้ในช่วงต้นกิจกรรมอย่างแน่นอนนะคะในโอกาสนี้นะคะก็